ภพภูมิเนี่ย คติที่ไปของสัตว์ที่เดินทางท่องเที่ยวเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกจะมีห้า ไล่มาจากล่างคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดา พวกพรหมนี้ก็จัดอยู่ในเทวดาเป็นเทวดาที่ได้กายพรหมนั่นเอง นะ อันนี้คือภาพกว้างของสังสารวัฏทั้งหมด พวกเราเคยเกิดมาแล้วทั้งหมดพระพุทธเจ้าบอกเอง เทวดาพวกเราก็เคยเป็น สัตว์นรกเราก็เคยเป็น เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เคยเป็นมาหมด นะ ทุกคนเคยทำดีทำเลวมาครบทุกแบบมีทั้งกุศลมูลอกุศลมูล ที่สั่งสมมามากมายทั้งสังสารวัฏ ทุกคนเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน ถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอบ่อยครั้งจนถ้ารวมเลือดที่ไหลออกจากคอเธอน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย น้ำมหาสมุทรมากกว่า นี่คิดแค่คราวที่เราทำผิดศีลข้อหนึ่งข้อเดียวนะ เราทำผิดบ่อยครั้งขนาดนี้ และพระองค์ก็บอกพวกเราเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้านถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอเลือดที่ไหลออกจากคอเธอรวมแล้วน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ก็ไม่ได้มากกว่าเลยเลือดมากกว่า พวกเราเคยเกิดเป็นคนรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน เกิดเป็นคนพิการเป็นพ่อเป็นแม่พี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชาย เป็นกันมาหมดเลย นะ พวกเราเคยเกิดเป็นเดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตวิสัยเป็นเทวดา เป็นกันมาครบ พระเจ้าเนี่ย พูดมาเพื่อให้เราเนี่ยเบื่อในสังสารวัฏ และออกจากสังสารวัฏให้ได้ นะ นี่คือวิธีแก้ ท่านวางวิธีแก้ไว้ให้เรา ทีนี้ ในฐานะที่เราเป็นทหารกัน บางทีเราก็ต้องผิดอาจจะมีข้อจำกัดผิดศีลบ้างอะไรบ้าง จะทำยังไงดี มีทางแก้ไหมมี นะไม่น่าเชื่อว่าพระเจ้ามีทางแก้เอาไว้ สำหรับผู้ที่ยัง ศีลบกพร่องนะ พระองค์แบ่งมนุษย์เนี่ยเป็น10จำพวก ในบุคคล10จำพวกเนี่ยมีอยู่5กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเป็นพวกทุศีล นะ ทุศีลมีศีลราคะกล้า มักโกรธฟุ้งซ่าน5กลุ่มเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นกลุ่มละ2พวก พวกฟังกับพวกไม่ฟัง นะ พวกฟังกับพวกไม่ฟังทั้งสองกลุ่มเลยจึงเป็นบุคคล10จำพวก ไอ้พวกฟังเนี่ยจะรอดไอ้พวกไม่ฟังเนี่ยไม่รอด นะ พวกฟังนี่คือยังไงคุณสมบัติเขาคือ เขากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ เขาได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย นี่ห้าคุณสมบัติ ห้าคุณสมบัตินี้ใครมี แม้จะทุศีลก็ตามหรือมีศีลก็ตามหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านก็ตาม พวกนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นะ นี่วิธีเอาตัวรอด พระพุทธเจ้าเนี่ยมาเพื่อ ให้โอกาส คนทุกประเภทได้หลุดพ้น แต่ละคนเนี่ยมีอินทรีย์ห้าที่ไม่เท่ากัน ศรัทธาไม่เท่ากันวิริยะสติสมาธิปัญญาไม่เท่ากัน ถ้าใครไปทางตรงนี้ตันพระพุทธเจ้าบอกทางเลี้ยวให้ นะไม่ต้องกลัวมีวิธีแก้ นะ เราราคะกล้าเรามักโกรธเราฟุ้งซ่านแก้ด้วยสุตตะสุตตะตัวนี้แก้ได้ แต่ต้องแก้แบบไหนสุตตะแบบไหน แบบฟังมากๆฟังเนืองๆนะ คือการกระทำกิจด้วยการฟัง ด้วยการเป็นพหูสูตรคือฟังมากฟังบ่อย และทำความเข้าใจนั่นเองคือแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะ ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยคืออย่างน้อยโยมต้องได้สมาธิบ้าง นะ สมยวิมุตติ คือได้สมาธิชั่วครั้งชั่วคราวนิดๆหน่อยๆต้องได้บ้าง แล้วตัว ที่ห้าสุดท้ายคือรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลเนี่ย คือต้องรู้ลึกซึ้งถึงขนาดว่า หลุดยังไง อย่างเช่นถ้าโยมศึกษาไปเรื่อยๆโยมจะรู้ว่าการทุศีลหรือการมีศีลเนี่ยมันอยู่ที่ความคิด โยมจะฆ่าสัตว์โยมคิดก่อนไหมคิด โยมจะขโมยโยมคิดก่อนไหมคิด นี่แหละมูลเหตุของศีลมาจากตัวคิด และถ้าโยมสามารถกำจัดความคิดได้ไม่ให้เกิดศีลไม่ต้องพูดถึง เพราะโยมมาเล่นตัวบนแล้ว ดังนั้นสัมมาสังกัปปะเนี่ยดำริชอบ คือทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆเนี่ยศีลไม่ต้องพูดถึงศีลมาเอง ศีลมาเองเพราะโยมไม่คิดอกุศล ข้อปฏิบัติกายวาจาจะผิดไม่ได้ มันไม่ผิดมาแต่ความคิด นะ ดังนั้นถ้าใครสามารถคุมความคิดตัวเองได้มีอำนาจเหนือความคิด โดยทำให้ความคิดอกุศลไม่เกิดเลยพระองค์เรียก มีชื่อมอบให้ว่าเรียกอภิพายตนะเป็นผู้ครอบงำอายตนะได้ นะไม่ให้อกุศลในใจเกิดเลย นะ ค่อยๆศึกษาไป อาตมาว่าสนุกศึกษาคำพระศาสดาแล้วสนุกได้ความรู้มากมาย นะ แล้วเราจะมีวิธีเอาตัวรอดได้ที่สำคัญนะ เจ้าสรการนี้ เมาเหล้า นะ แล้วผู้เจ้าพยากรณ์ว่าเป็นโสดาบัน นะตอนช่วงตาย เพื่อนสรการนี้บอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันก็เป็นโสดาบันกันหมดละสินะ พระพุทธเจ้าอาศัยอะไร พระองค์ก็บอกเหตุผลสองขยัก ขยักแรกบอกว่า สรการนี้เจ้าสรการนี้เนี่ย มีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาตลอดราตรีอันยาวนาน ใครมีคุณสมบัติแบบนี้ จะพยากรณ์ว่าไปสู่วินิบาตนั้นไม่ได้ นะ นี่คุณสมบัติที่หนึ่ง และก่อนตายพระองค์บอก สรการนี้สมาทานซึ่งสิกขา ก่อนสิ้นพระชน ครบคุณสมบัติโสดาบันพอดีเลยพระองค์จึงพยากรณ์เจ้าสรการนี้ผู้ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันมาเกือบตลอดชีวิตนั้น ว่าเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเห็นไหม เราลองไปดูพระสูตรสรการนี้นะ แล้วก็เก็บรายละเอียดอ่านในตรงนี้ให้ดี เราก็จะได้กำลังใจว่า มันยังมีวิธีแก้มีหนทางออก ของคนที่ทุศีลหรือมีศีลก็ตามหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน นะ เนี่ย การมารู้คำศาสดาของเรามีประโยชน์อย่างนี้ นะ ไม่ใช่ว่าอาตมาจะให้บวชกันหมดนะ ไม่ต้องอยู่เป็นฆราวาสนี่แหละแต่เป็นฆราวาสชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดได้ และเราก็ได้โภคทรัพย์มาโดยธรรมได้ เฟื่องฟูด้วยยศและมิตรสหายได้ นะ ด้วยคุณธรรมที่พระองค์บอก นะ5ประการหรือ4ประการ4ประการเนี่ยตัดสุตตะไป1อันทำแค่4ข้อก็ได้แล้ว ศรัทธาศีลจาคะปัญญา4ข้อ จะได้ทำสี่ประการอันน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก คือโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี้คือธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกเกิดขึ้นเพราะธรรมสี่ประการคือ ศรัทธาศีลจาคะปัญญาสี่ข้อนี้เท่านั้นเองเห็นไหมง่ายๆ นะ คนเราเจริญทั้งสองทางได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกได้ โยมเจริญทั้งทางโลกมียศถาบรรดาศักดิ์มี อำนาจมีเงินทองนะ มีบริษัทบริวารแล้ว เป็นอริยบุคคลด้วยพระเจ้าบอกได้ นะ สามารถทำได้ ในพระสูตรที่พระองค์บอกว่าให้สร้างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา5อย่างอีกเหมือนกันแต่เพิ่มสุตตะเข้าไปอีกหนึ่งอัน บุคคลนี้เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบริสุทธิ์แห่ง ทรัพย์อันเต็มขนาดนะ เจริญด้วยสัตว์สี่เท้า มีไหมพระสูตรขึ้นหรือยัง เห็นนะ เจริญด้วยนาและสวนเจริญด้วยทรัพย์ข้าวเปลือกบุตรภรรยาทาสกรรมกรที่เต็มขนาดแห่งบุรุษเจริญด้วยสัตว์สี่เท้าแล้วก็เจริญด้วยอะไรศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา คนคนนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม โลกก็เจริญด้วยธรรมฝ่ายธรรมะก็เจริญด้วยเห็นไหม เอาสองอย่างยังได้เลย ใครอยากจะบวชก็ไม่ขัด ใครยังไม่อยากบวชอยากเป็นอย่างเดิมแล้วก็หลุดพ้นด้วยก็ทำได้ นะ เราเลือกนโยบายชีวิตเราได้เลย และถ้าเรารู้คำศาสดามากเนี่ย เราเลือกเกิดได้ด้วย อยากเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาลผู้เจ้าบอกวิธีทำให้เสร็จเลย ถ้าเธออยากเกิดเป็น ข้าบดีมหาศาลเธอต้องทำตัวยังไงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเธอจะต้องทำยังไง ยังมีบอกไว้เลย นะจักรวรรดิวัตรนะวัตตละของพระเจ้าจักรพรรดิเธอสร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้นะเธอจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเธอสร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้นะเธอจะได้เป็นท้าวสักกะเทวราช เนี่ย เท่ากับเราเนี่ยเลือกเกิดได้เพราะเรามีสุตตะนั่นเอง สมัยก่อนเราจะฟังมาว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ใช่เลือกเกิดไม่ได้ถ้าเธอไม่มีสุตตะของตถาคต คติของเธอ จะเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาปลายลงบางคราวตกเอาท่ามกลางลง สเปะสปะเลือกเกิดไม่ได้อันนี้ใช่ นะ แต่พอมีสุตตะของตถาคตปุ๊บเนี่ย สบายแล้ว โยมวางนโยบายชีวิตโยมได้เลย นะ นี่คือประโยชน์ นะ ทีนี้มีใครอยากซักถามข้อสงสัยอะไรไหมเชิญได้นะ ก็พยายามสรุปคร่าวๆมานะ เวลาที่จะให้เราเข้าใจทั้งหมดนะคงไม่พอหรอกคงค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อันนมัสการถามพระอาจารย์ครับคือมีคำพูดที่ว่า ศาสนาพุทธจะดำรงอยู่ได้ด้วยพุทธบริษัท
อ๋อ
ทั้งสี่ แต่ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยมีแค่3พุทธบริษัท
อ๋อ
จะมีผลอย่างไรต่อการดำรงของพุทธศาสนา
อ๋อ
ครับขอเรียนถามครับ
ก็ตรงนี้ไม่ยากเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยคำนึงถึงหมู่มนุษย์ทั่วโลก ไม่ได้คำนึงถึงแต่ประเทศไทยอย่างเดียว นะเพราะว่าบริษัทสี่ของพระองค์เนี่ยมีกระจายไปทั่วโลกนะในประเทศอื่นก็มีบริษัท ที่เหลืออยู่เหมือนกัน นะ อย่างนี้ นั่นก็คือช่วยกันได้ นะ
แสดงว่า คำพูดนี้เป็นพุทธวจนะใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นอยู่
ท่านเปล่งออกมาเองครับ
เป็นอยู่ใช่ ใช่ แล้วความดำรง ความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมเนี่ยพระองค์บอก4อย่าง อันดับแรกเนี่ยพระองค์ชี้มาที่ตัวบทพยัญชนะ บทพยัญชนะต้องถูกมีความหมายถูก นะ พยัญชนะถูกต้องอรรถะก็ต้องถูกต้องมีนัยยะถูกต้องนี่เป็นข้อแรกเลย นะ นี่ปัญหาเนี่ยข้อแรกเนี่ยเรายัง มีไม่ชัดมีเหมือนกันพระไตรปิฎกก็อย่างที่บอกมันมีคำแต่งใหม่ปนอยู่ด้วย นะเรายังไม่มีแบบเพียวๆล้วนๆซึ่งมันทำให้การศึกษาการอ่านเนี่ยต่อเนื่องนะตรงนี้ก็ไม่ยากค่อยๆทำไปได้ นะ อันที่สองเนี่ยภิกขุต้องอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความครบหนักแน่นนะ อันนี้อยู่ที่ตัวภิกขุละ ข้อที่3เนี่ยคนที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ขยันถ่ายทอดบอกสอน เนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป ดังนั้นการถ่ายทอดคำใครคำตถาคต เป็นข้อที่3ข้อ1กับ3เนี่ยเป็นเรื่องสุตตะเลย ที่1สุตตะต้องถูกนะข้อมูลต้องถูกและข้อ3คือต้องขยันเผยแผ่ออกไป ส่วนข้อ4พระองค์บอกว่าภิกขุเถระคือบวชนาน10ปีขึ้นไปเนี่ยต้องไม่เป็นผู้นำในทางสาม ต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรมต้องปรารภความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ สี่ข้อแค่นั้นเอง พระสัทธรรมตั้งมั่นแน่นอน ดังนั้นเวลาเราต้องการให้พระสัทธรรมตั้งมั่นเนี่ยไม่ต้องไปคิดเองไม่ต้องไปคิดใหม่เลย ทำยังไงจะให้พุทธประสงค์เป็นจริง อันดับแรกเนี่ย บทพยัญชนะถูกความหมายถูกเนี่ยทำตรงนี้ก่อน ตำรับตำราที่เป็นคำศาสดาล้วนๆเป๊ะๆไม่เอาคำคนอื่นมาปนเลยเนี่ยขอให้มีก่อนแล้วกันในโลกเนี้ย ในโลกเนี้ยยังไม่มี นะ เพราะนั้น ถ้าใครสามารถทำได้รวบรวมทั้งชีวิตได้เนี่ยนี่คือสุดยอดเลย และต่อมาก็คือขยันถ่ายทอดออกไป เพราะมีอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกเลยว่าคำของตถาคตเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง อย่าปิดบังคำศาสดา นะ พวกมนของ มิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเนี่ย ปิดบังจะรุ่งเรืองเปิดเผยจะไม่รุ่งเรือง นะ เพราะเวลาตรวจสอบโดยคำพูดแล้วเนี่ยมันจะรู้ว่ามันไม่จริง นะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เปิดเผยคำศาสดา มากๆเปิดเผยมากๆแล้วจะรุ่งเรืองเองดังนั้นหน้าที่เราก็มีแค่เปิดเผยส่วนใครศรัทธาไม่ศรัทธาอันนั้นเรื่องของอินทรีย์ของเขาเรามีหน้าที่เผยแผ่ไป และคนเผยแผ่คำพระพุทธเจ้าเปิดเผยคำพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เรียกว่าเป็นรัตนะห้า แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก หายากนะคนประกาศคำศาสดาล้วนๆเนี่ย มีไม่เยอะ และเป็นแก้วที่สว่างไสวด้วย
ที่ถาม คำถามนี้ก็เพราะว่ามีผู้หญิง
อ่าฮะ
อยู่เยอะ
อ๋อ
นะครับ ก็มันจะเป็นหนทางหนึ่งอาจจะชี้ให้เขา ทำอะไรคำนึงถึงสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึง
อืม อ่าฮะ
การหลุดพ้นนี้นะครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็พอจะมีทางแก้อย่างไรได้บ้างครับที่จะให้ ในประเทศไทยนี่สามารถบวชเป็นภิกษุณี
อ๋อ ทางแก้เนี่ยเนื่องจากปัญหาในพุทธศาสนาเนี่ยมีเยอะ เวลาเราจะแก้ปัญหาตอนนี้ มันจะติดปัญหาคือ แต่ละคนใช้ คำตอบในการแก้เนี่ย ไม่เหมือนกันยังไม่อิงไปที่พระพุทธเจ้า จะอิงไปแค่อาจารย์อาจารย์นี้บอกอย่างนี้อาจารย์นี้บอกอย่างนี้อาจารย์นั้นบอกอย่างนั้น แก้ไม่มีทางได้ จะแก้ปัญหาใดก็ตามอันดับแรกขอให้ทุกคนเนี่ยยอมรับพระพุทธเจ้าก่อน ว่าทุกปัญหาจะขอแก้จากพระพุทธเจ้าได้ไหม ถ้าหลักการนี้ยืนมั่น จบแน่นอนแก้ได้ทุกปัญหาเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบไปหมดแล้วทุกปัญหา ขอให้ยอมพระเจ้าจริงเถอะใช่ไหมหลักการเนี่ยตั้งเลย ขอใช้พุทธวจนะ คำจากปากพระศาสดาเท่านั้นแล้วโยมจะแก้ปัญหาอะไรมีคำตอบหมดพระเจ้าตอบไว้หมดเลย นะ
ครับจบคำถามครับ กราบขอบพระคุณนมัสการ
<laughs> ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ